สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการแรงกรรม ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผลของการกระทำขึ้นอยู่กับตัวคุณครับ และสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวของตำรวจท่านหนึ่ง ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ท่านอุทิศตนช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด และท่านรอดตายอย่างปาฏิหาริย์มาถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไร คอยติดตามชมให้ได้นะครับ ในละครที่มีชื่อว่า แรงปาฏิหาริย์ สนับสนุนโดย D-Contact ไวอัพคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ลี่เป่า Natural Fiber ผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักจากเอนไซม์สับปะรด เลอแปงสนุกหลากหลายอร่อยหลากรส สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซนส์ โรงเรียนรัสเซียบัลเล่แห่งประเทศไทย
โอ้ย แม่
เรียนอะไรแล้วลูก
ท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะครับผู้กอง
สิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นสิ่งดีก็ได้นะ
ผมก็หวังให้เป็นอย่างนั้นแหละครับ
แต่ผมเชื่อว่าทำดีได้ดีครับพี่บิน
ผมก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ไม่รู้พ่อหายไปไหน
พ่อหายไปไหนเหรอลูก
ไม่รู้แม่
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจ
พ่อพี่ๆช่วยเพื่อนหนูไว้เหรอคะ
ใช่จ้ะ
แล้วพ่อน้องเขาหายไปไหนล่ะ
เออ พ่อเปียก็ตายแล้วอ่ะ
อะไรนะ
เขาโดนระเบิดตาย แล้วหนูอะชื่ออะไร เป็นคนที่ไหน
หนูชื่อแม่ค่ะ
พ่อแม่จากชาติไหนอะ
พ่อเป็นกะเหรี่ยแม่เป็นคนไทยค่ะ
อ้าวแล้วพ่อแม่ไปไหนหมดอะ
พ่อแม่ตายหมดแล้วค่ะ
ตายหมดแล้ว แล้วหนูอยู่กับใครอะลูก
อยู่กับยายที่เป็นกะเหรี่ยค่ะ
ยายแท้ๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ เขาสงสารเขาเลยเอาหนูมาเลี้ยง
อืม
ถ้าทางพลหมูจะรักเด็กมากนะ
ครับ ดูจะเข้ากันได้ดีกับเด็กๆนะครับผู้กอง
อืม ถ้าสงบลงจะให้พลหมูสอนหนังสือเด็กๆตามแนวพระราชดำริสมเด็จย่า
ผมด้วยคนนะครับผู้กอง นับว่าเป็นเกียรติอันสูงส่ง
ผมยินดีครับ
ผมก็ยินดีครับ
พี่บินล่ะ
ผมด้วยสิครับ จะขาดได้ยังไง
ทุกคนยินดีค่ะ
ปีสามห้าได้ขอทำเรื่องย้ายเพื่อลงเป็นครูตชด ช่วงนั้นก็มีทำหลายโครงการซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริ มีโครงการหญ้าแฝก โครงการอาหารกลางวัน โครงการ สหกรณ์ และ หลายโครงการที่เป็นโครงการพระราชดำริ ซึ่ง ตอนนั้นเหตุการณ์ ก็บางครั้ง ยังเป็นถิ่นทุรกันดารที่ยังไม่เจริญ ตชดจะต้องไปเป็นครูสอนโรงเรียนที่เด็กไม่มีผู้ปกครอง และเป็นเด็กต่างด้าว ที่จะต้องเข้ามาเรียนหนังสือต้องได้รับความรู้ ซึ่งครูตชดจะต้องเริ่มเอามาเข้าเรียนตั้งแต่ พอเริ่มเรียนได้ก็นำมาเรียนหนังสือ ตั้งแต่อนุบาลจนจบชั้นประถมปีที่หก ช่วงเวลาที่เรียน ก็มีบางครั้งที่เด็กนักเรียนไม่มีอาหารกลางวัน เราก็เลยต้องมีโครงการทำ โครงการอาหารกลางวันกับเด็กนักเรียน ซึ่งต้องมีการปลูกผัก ซึ่งเอาเด็กนักเรียนเข้ามาทำ แล้วก็มีการเลี้ยงไก่ไข่เพื่อ มีอาหารเสริมเข้าไป แล้วก็มีการเลี้ยงปลา เพื่อจะทำประกอบอาหาร ส่วนหนึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านที่ เห็นโครงการก็ได้นำพืชผักมาร่วมกันประกอบอาหาร ก็มีช่วงหนึ่ง ก็ได้นำเด็กนักเรียนชาวเขาเนี่ย ที่ไม่มีผู้ปกครองหรือผู้ปกครองต้องไปทำ ประกอบอาชีพอย่างอื่น ก็เลยนำมารวมกันอยู่ ให้เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง อยู่หอ เด็กผู้ชายก็มีหน้าที่ ทำการเกษตร ช่วงเช้าตื่นเช้ามาก็ทำการเกษตร ลงขุดแปลงผักปลูกผัก แล้วก็ตัดผัก เพื่อมาทำอาหาร
ไอ้ หมู่บ้านเราไม่มีนาฬิกา เรือนนี้คงแพงแน่
ครับลูกพี่ ผมว่าน่าทำได้หลายทางนะลูกพี่
ยืนอยู่ทำไมอ่ะจัดการดิ
ครับลูกพี่
เร็วดิ
พี่
ไป